นะ
ใช้เวลาเติมประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที
เก้าสิบมัน สรรพคุณทั่ว
แล้วก็ประหยัดน้ำมันเขาประหยัดน้ำมัน
ครอบคลุมเลยเหรอโอ้โห
ที่เมื่อกี้ให้สังเกตก่อนเติมคืออะไรเครื่องสั่นเอ๊ะเราให้คอม
อ่ะ อ๋อ เฮ้ยมันฉ่ำจริงมันฉ่ำจริง
เห็นไหม
อ่ะช่วงนี้หน้าร้อนนะครับ ก็ หน้าร้อนเอารถมาตรวจที่อินเนอร์ เห็นเขาบอกมีแก้อาการชุดจบ อยู่กับพี่บอยมา
อ่ะ แอร์ไม่เย็น
มันก็เย็นนะพี่
ไม่ฉ่ำ
มันขับได้
ใช่มันใช้ได้ไม่ฉ่ำอ่ะ
มันไม่ฉ่ำนะครับช่วงนี้หน้าร้อนต้องขอเย็นๆครับอากาศบ้านเรา
เนี่ย อ้าวจริงเหมือนอารมณ์แบบมีแต่ลมอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ไง
แล้วยังไงแก้ไงพี่อะ
เดี๋ยวเรา ลองเติมน้ำยา Sunoco เอ ซี Effector ไปก่อน
น้ำยาแอร์มีอยู่ป่ะคันนี้
มีอยู่เมื่อกี้เมื่อกี้เช็คดูมันมีอยู่แต่ว่ามันมีแบบไม่เต็มพอดี มันขาดกล้องหนึ่ง
อ่ะ วันนี้คือตัวนี้
เราเราจะเติมกันตัวนี้
ตัวช่วยเรื่องหน้าร้อน
ใช่
อ่ะให้ดูให้ดูขวดก่อน ตัวนี้เลย ซานาโก้ของญี่ปุ่น
เอซี ของญี่ปุ่นครับ เอ ซี Effector
ที่ญี่ปุ่นก็มีหน้าร้อนนะเขาถึงมีตัวนี้
ใช่เนี่ยมันเขียนไว้นะ power up เห็นไหมแล้วก็ silent เห็นไหมเงียบด้วย
ให้เงียบด้วย อ่ามีนี่ด้วยถ้าใครติดถ้ารถใครไม่ติดดูได้
อ่า ผมแปะวันเดือนปีที่เติมไปมาอยู่ได้ปีหนึ่งหรือสองหมื่นโล
ก็คือค่อยมาเติมอีกทีหนึ่ง
ใช่
ขวดเท่าไหร่พี่
หกร้อยเก้าสิบบาท
อยู่ได้ปีหนึ่ง
อยู่ได้ปีหนึ่งหรือสองหมื่นโล
โอ้โห ตกวันไม่ถึงสิบบาทอ่ะ
ครับผม เอาเลย เราจะลองท่อ
อันนี้จะเติมเติมยังไงครับพี่
เราจะต้องใช้ท่อของมันนะ ไม่สามารถใช้ท่อทั่วไปได้เพราะนั้นเนี่ย
ต้องมาเติมที่ร้านแน่นอน
ลูกค้า ต้องมาเติมที่ร้าน
เติมอย่างนี้เลย
ใช่
เย็นขึ้นชัวร์นะพี่
รู้เรื่องแน่นอนอย่างเงี้ยไม่ไม่อย่างเงี้ยไม่เย็นเนี่ย
ข้อดีของมันคืออะไรอ่ะ
เนี่ยกระป๋องเย็นเลยลองจับดิ
เออเย็น
นะ
ไม่อยู่ในห้องแอร์มาหรือเปล่า
เฮ้ยเมื่อกี้มันไม่เย็นเห็นไหมเย็น
ข้อดีของมันคือ
โหดูดปั๊บเลยหายเลยน้ำยาแป๊บเดียวหมดเลยข้อดีของมันคือมันช่วยให้แอร์เย็นฉ่ำขึ้น
อืม
นะแล้วก็ลดภาระเครื่องยนต์
อืมอย่างนี้นะ
นะคันเร่งคันเร่งของคุณจะเบาๆเลย
จริงเปล่า
นะจากคันเร่งหน่วงๆอ่ะ
หกร้อยเก้าสิบมัน สรรพคุณทั่วครอบคลุมเลยเหรอโอ้โห
แล้วก็ประหยัดน้ำมันเขาประหยัดน้ำมัน ที่เมื่อกี้ให้สังเกตก่อนเติมคืออะไรเครื่องสั่นนี่สั่นมาก
อ่ะ
สั่นเบาลงเห็นไหมเครื่องนิ่งขึ้น
ยังไม่รู้พี่ผมต้องไปรอ
เฮ้ยเมื่อกี้สั่น เมื่อกี้สั่นกว่านี้
ช่างว่าไง
เมื่อกี้สั่นกว่านี้เนี่ยเห็นไหม เบาลงเครื่องสั่นน้อยลงเห็นป่ะ
อืม มาดูแอร์ดีกว่า
แล้วก็สมมติเติมไปนี้แล้วยังไม่เย็นพอนะครับ
ต้องอีกอีกขวดหนึ่งเหรอ
ไม่ขวดเดียวนี่แหละก็ล้างแผงแอร์ช่วยล้างแผงแอร์กรองแอร์ อันนี้มีส่วน
ถ้ายังไม่เย็นอีกอะ
ยังไงก็ต้องเย็นแล้ว
<laughs> นี่ครับหน้าร้อนก็ลองมานี่นี่พี่
ถ้าไม่เย็นเดี๋ยวต้องดูนั่งคัดของแอร์นะ
เห็นพี่บอยบอกว่ามีกรองแอร์ต้องเปลี่ยนอีกอ่ะเมื่อกี้นี้เอามาดูด้วย
ใช่เมื่อกี้
ไปของของเดิมเป็นไง
เมื่อกี้แอบเป่าไปแล้วของเดิมฝุ่นเยอะเห็นไหม
เปลี่ยนดีกว่า
ใช่อันนี้ของใหม่เป็นคาร์บอนของ เอ็น เอ็น วัน นะครับ ขจัดกลิ่นด้วยที่สำคัญขจัดกลิ่นฆ่าเชื้อโรค
อ่าวันนี้
นะ
คันนี้ฟีดน่าจะโดนหนักเต็ม
ดีกว่า
steam นะ
นะดีกว่า
ก็ที่นี่ก็ service ด้วยนะรถหมด warranty ก็ มา service ที่นี่ได้
ใช่ เพราะคันนี้เดี๋ยวคันนี้เขา เช็คช่วงล่างเช็คเครื่องยนต์แล้วก็
อ้าว
ล้างรถ
อะไรอ่ะพี่อ่ะ
ขัดสี
warranty เรื่องศูนย์เรื่องอะไรที่นี่ยังไง
อะไรที่นี่มีครบครับ
เบิกได้เหมือนกัน
ยกเว้นยกเว้นลูกค้าแบบมันเริ่มเริ่มมีลูกค้าแบบเคสแบบว่าผมอยากเปลี่ยนกรองเบนซินครับซึ่งมันต้องรื้อถังน้ำมันหรือว่าเปิดถังน้ำมันเนี่ยไอ้อย่างนั้นอ่ะที่เป็นเคสใหญ่ๆเนี้ยอาจจะแนะนำศูนย์เหมือนเดิมนะแต่ว่าอย่าง
อืม
ช่วงล่าง
service
service เครื่องยนต์ทุกอย่างซีล
อะไรจุกจิก
ซีลรั่วน้ำมันเครื่องตรงไหนรั่วเนี่ยเอามาให้เราดูได้ทั้งหมดนะครับ
ชิ้นใหญ่ชกเชอก็ต้องสั่งหน่อย
อ่าโจ๊กก็ต้องสั่งหน่อยอย่างเงี้ยบางคนมาแบบพี่ผมอยากเปลี่ยนเกียร์อย่างเงี้ยอันนั้นอันนั้นก็หนักหนาครับ
ยางขอบยงขอบยางกระจกอะไรอย่างเงี้ยเสื่อม
เฮ้ยก็ดูได้ดูได้แต่ก็ต้องสั่งอะไรหน่อยนะ
ดูได้หมดนะ ไฟนงไฟหน้าอ่ะ
ไฟหน้าได้ครับ
ได้หมดไฟหน้าไฟท้ายระบบไฟ
ลูกค้าบางทีอย่าง สั่งให้อยากให้เบิกอะไรอย่างเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ได้ ระบบไฟก็ดูได้
ไฟไม่ติดไฟดับไฟอันนั้น
ไฟ engine ขึ้นนะ
เดี๋ยว ไฟที่ขึ้นก็ดูได้ครับเรามีตัวคอมพิวเตอร์สแกน
อ่า เหมือนกันหมด ส่วนมากเรามีปัญหาคือไฟ engine ต้องรีบโทรหาเลยไม่กล้าใช้
ต้อง
แล้วอย่างไฟ engine ขึ้นนี่ขับได้ไหม
แล้วแต่แล้วแต่โค้ดนะบางโค้ดเนี่ย พอมันขึ้นมาเครื่องยนต์มันจะ safe mode เลยคือมันจะขับได้ไม่เกินสี่สิบหกสิบ
แต่ก็ขับได้
แต่ขับได้คือขับไปขับไปอู่ขับไปอะไรเงี้ย
แต่สไลด์
แต่บางโค้ดขึ้นมา ไม่เป็นไรขับได้ปกติแต่มันรำคาญใจแต่จริงๆอ่ะไม่ควรปล่อยไว้ครับควรจะเข้ามาเช็คก่อนว่ามันขึ้นเพราะอะไร
อ่ะรีบเช็คเลย โอเค ที่นี่ดูแลหมด เติมแล้วเป็นไงไหนจับเย็นยัง
นะ ไม่ต้องไม่ต้องจับมาดูในรถเลย
ไหน
ฉาบขึ้น
ขนาดนั้นเลยพี่
นี่ต่างกับเมื่อกี้เอามืออัง เห็นไหมมันมีรู้สึกเย็นๆที่มือไหมชื้นๆที่มือแต่เมื่อกี้มันลมๆแห้งๆ
เออ ไหนพี่ลองปรับยี่ห้านี่มัน โลสุดลองแบบเออขอรีบผมใช้ดิ
ไม่เราต้องปรับเย็นสุดเพราะตอนที่เราเติมเข้าไปเราต้องให้คอมทำงานก่อน
อ๋อ เฮ้ยมันฉ่ำจริงมันฉ่ำจริง
เห็นไหมเห็นไหม
พี่ต้องมีเครื่องวัดอุณหภูมิอ่ะคือในวิดีโออ่ะมันใช่
แต่ก่อนผมเอาเครื่องวัดมาวัดให้ลูกค้าดูอยู่
แล้วเปิดที่อุณหภูมิเท่ากันนะ
มันลดประมาณสักมันลดลงไปประมาณสิบองศา
อื ไม่เดี๋ยวหลังเดี๋ยวผมเติมไอ้พวกไอ้เครื่องวัดให้ดูเลยแต่นี่มันเติมไม่ได้ไงต้องหารถคันใหม่
รถ เราเคย test แล้วเครื่องวัดอ่ะขึ้นอยู่กับรถนะขึ้นอยู่กับรถขึ้นอยู่กับฟิล์มรถด้วยนะบางคนฟิล์มไม่ดี
ไม่เราจอดที่ร่มเลยเราจอดที่ร่มเลย
แอร์ทำงานเต็มที่เลยอ่าจอดร่มๆปกติอะไรอย่างเงี้ยเคยวัดรถแจ๊สตัวเองไง
อ่า
สิบองศาสิบกว่าองศาลดแน่นอน
เฮ้ยมันเย็นขึ้นจริงเฮ้ยพี่อ่ะเย็นจริงลองดูแนะนำเลยหกร้อยเก้าสิบ
ฮะชามบอกแล้วต่าง
แต่ผมก็เติมอ่ะเพราะขับมาร้อนๆอ่ะไม่ไหว ดูขวดขวดในขวดเหรออยู่ยังเติมอยู่
ซานโนโก้เนี่ย
อ่ะมันต้องเติมนานที่หรือว่าจะหมดหรือยังไง
ไม่มันเติมประมาณสิบนาทีห้านาทีสิบนาทีก็เสร็จแล้ว
ก็ใช้เวลาไม่นาน
ยกเว้นบางคันนะครับที่ท่อแอร์มันหลบซ่อนมุมอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการรื้อ
นี่ครับตัวนี้ของญี่ปุ่น
คนที่มาเติม ลูกค้าที่มาเติมเยอะๆคือเชื่อไหมผู้หญิง
เหรอ
เคยลองสอบถามทำไมถึงไอ้นี่เขาบอกว่าไม่ได้เลยแอร์ร้อนไม่ได้เลยถ้าแอร์ไม่เย็นปุ๊บนะหน้าเขา
หน้าเหียก
หน้าเขาแผดเลยเพราะฉะนั้นรถเขาแอร์ต้องเย็นตลอดเวลา
อื ม หน้าเยิ้มนะ
นะครับรถเลอะรถสกปรกไม่เป็นไรแต่แอร์ต้องเย็น
อ่ะรถยุโรปคันใหญ่เติมขวดหนึ่งก็ได้เหรอหรือว่าสองขวด
เติมได้กระป๋องนี้พอจ้า
ก็บอกเดียวก็พอ
ล่าสุดนี่ก่อนหน้าที่ที่จะทำคลิปเนี่ยที่มาถ่ายคลิปนะสิบล้อมาเติมนะสิบล้อผมเคยมาเติมผมจำได้
อ๋อ
มันเย็น
หน้าร้อนคือขายดีแน่ตัวนี้
หน้าร้อนขายดีมาก
อ่ะ
กลัวอย่างเดียวกลัวหมดก่อน
จัดไปหนึ่งกระปุก ได้ได้ได้ ก็ที่นี่ service หมดนะ อ่ะบอกเบอร์บอกอะไรเลยพี่บอยเผื่อคนดูอยู่คลิปนี้
ลูกค้าที่อยากจะเติม เอ ซี นะครับจริงๆก็เข้ามาได้เลยนะแต่สงสัยข้อมูลสอบถามข้อมูลอะไรเงี้ยโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด แปด นะครับ
นะ
ใช้เวลาเติมประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีต่อกัน
นี่ผมขับมาเป็นเดือนนะคิดว่ามันก็เย็น อันนี้ฉ่ำเลย
นี่เป็นไง ฉ่ำเลย
เย็นเลย
แล้วเดี๋ยวคอยดูนะพอล้างแผงแอร์ล้างรถอีกเย็นกว่านี้อีกเพราะพี่เปลี่ยนกรองแอร์ไปแล้ว
โอเค เดี๋ยวเอามาด้ามาอีกคันหนึ่ง
อ่า
เฮ้ยมาด้าเคยเติมยัง
ไม่เคย
อ่าได้โอเคจบ